สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีทั้ง FC เก่าแล้วก็ FC ใหม่เนาะมาพบกับช่องพนิดาเหมือนเดิมนะคะ พี่พี่จ๋ากับแนวทาง ฮานอยนะคะฮานอยชุดโค้งสุดท้ายของวันที่ 31 มีนาคม 2568 นะคะ ก่อนไปรับชมแนวทางเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนกันนะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ อะสำหรับของวันนี้นะคะมาดูกันของวันนี้แอดให้เด่นไปที่ 3 นะคะ 8 6 นะคะ หรือใครจะจับชุดวินในนี้นะคะ เน้นไปที่ 3 นะ พี่ๆจ๋าแอดเน้นไปที่ 3 นะคะลุ้นได้ 4 หน่อย ตั้งแต่รอบเฉพาะกิจถึง VIP ส่วน 3 นั้นนะคะแอดให้ไปที่ 32 นะคะ 35 ตัวเด่นที่แอดให้ไปสายเบิ้ลอย่าลืมนะ 83 85 นะคะ ส่วนเด่นที่ 6 แอดให้ไปที่ 67 68 นะคะอะมาตามต่อกันตัวที่แอดเน้นนะคะ เดี๋ยวยกให้ดูใกล้ๆเนาะ ให้เป็นเพียงแนวทางนะคะ สูตรการคำนวณมีเข้ามีหลุดนะ พี่ๆจ๋านำไปพิจารณาเปรียบเทียบกันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะคะ เด่นที่ 3 แอดเน้นไปที่ 32 นะคะ 83 เนาะ แล้วก็ 67 หรือ 97 นะคะ อะจดไว้แคปไว้นะคะสำหรับฮานอยชุดโค้งสุดท้ายนะคะ แอดก็ขอขอบคุณ PPFC ทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตามรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ก็ขอให้เฮงๆรวยๆกันยิ่งๆขึ้นไปเลยนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ